นี่คือเรื่องราวของกิจกรรมสืบเสาะบ้านวิทย์น้อย ของเหล่านักสืบตัวน้อย เรามาดูกันว่า เด็กกลุ่มนี้จะช่วยกันค้นหาความลับของปุ๋ยชีวภาพได้หรือไม่ เรามาติดตามการทำงานของนักสืบตัวน้อยกัน กิจกรรมสืบเสาะอิสระ ปุ๋ยชีวภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านฝายนาแซง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 ขั้นที่ 1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
คุณครูคะทำไมต้นไม้สองต้นนี้มันไม่โตเลย
โอ้อยากรู้ใช่ไหมลูก แสดงว่าเราเป็นคนรักโลก รู้จักรักต้นไม้ อยากจะรู้อ่ะนั่งลงเดี๋ยวคุณจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เราถามแล้วนะว่าทำไมมันไม่โต เพราะสาเหตุเพราะ ลองทายสิคิดดูสิลูกว่าทำไมถึงมันไม่ค่อยโตเพราะอะไร
คุณครูคะ หนูคิดว่าดินตรงเนี้ยมันมีแต่ก้อนหิน
โอ้
มันก็เลยรากมันก็เลยไม่ดีค่ะ ก็เลยไม่โต
โอ้ โอ้เก่งมากปรบมือหน่อย
ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน
เพื่อนๆ เราไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตกัน นี่ไงนี่ไงเรื่องดิน อุ้ยเรื่องนี้น่าสนใจ เพื่อนๆ ดินที่เขาปลูกต้นกระบองเพชรเนี่ยเขาเรียกว่าดินทราย เนี่ยหรอดินทราย ใช่ใช่ ใช่ใช่มันเหมาะกับปลูกต้นกระบองเพชรอย่างเดียว นี่เพื่อนๆ เนี่ยคุณครูเคยบอกว่าดินแบบเนี้ยมันชื่อว่าดินร่วนซุยแล้วถ้าเราเอาดินแบบเนี้ยไปปลูกต้นไม้
Wow.
ต้นไม้ก็จเจริญเติบโต แล้วถ้าเราเอาดินแบบเนี้ยไปปลูกต้นไม้แล้วก็เอาใส่ปุ๋ยไปด้วย ต้นไม้ก็น่าจะเจริญเติบโตมากแน่ๆเลย เฮ้ยนี่เพื่อนๆ ดินอันนี้มันเหนียวมากเลยอ่ะเนี่ยเรามาพิสูจน์กันแล้ว
Oh my gosh.
งั้นเรามาพิสูจน์ต่อกันว่ามันสามารถกักเก็บน้ำได้จริงไหม โอ้น้ำมันไม่ไหลออกเลย แสดงว่าถ้าเราเอาดินเหนียวไปปลูกต้นไม้ น้ำมันก็จะไม่ระบายออก รากมันก็จะเน่า แล้วตัวต้นไม้เองมันก็จะตาย เฮ้ยเพื่อนๆ เราไปศึกษานอกสถานที่แล้วทางอินเทอร์เน็ตมาแล้วอะแล้วเราจะช่วยดินพวกนั้นให้มีสารอาหารเยอะๆได้ยังไงอะ เราก็คิดเหมือนกันแหละ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ อ๋อ เรานึกออกแล้ว
ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ
นี่เพื่อนๆ เราไปรู้มาว่า ของที่อยู่ในครัวพวกเราอ่ะ มันสามารถทำน้ำปุ๋ยชีวภาพได้ จริงเหรอจริงเหรอ บ้านเราเอาไข่มานะ
Yeah.
บ้านเราเอากะปิมา บ้านเราเอาชูรสมา
Wow.
บ้านเราน้ำปลามา
Yummy.
บ้านเราเอาเครื่องดื่มชูกำลังมา
Very good.
ดีเลยดีเลย เราไปทำอาหารให้ต้นไม้และดินกัน โอเค ของที่เราเอามาจะช่วยต้นไม้ได้ยังไงบ้าง เรารู้กะปิมีแคลเซียมจากกุ้งและเคยและช่วยเร่งราก ของเราด้วยนะ ไข่ฮอร์โมนจากไข่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ ส่วนของเราผงชูรสเมื่อละลายน้ำจะแตกตัวเป็นโซเดียมและกลูตาเมตเพื่อเพิ่มกรดอะมิโนน่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์ส่วนเราเอาน้ำปลามานะน้ำปลาช่วยเร่งราก ของเราเอาเครื่องดื่มชูกำลังมานะเครื่องดื่มชูกำลังกระตุ้นให้รากแข็งแรง เราไปดูกันเลยเพื่อนๆได้เลย
ต่อยไข่ ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง น้ำปลาเล็กน้อย เพิ่มความแซ่บด้วยผงชูรส เติมความนัวด้วยกะปิ สิ้นสุดที่หัวเชื้อน้ำหมัก เราพร้อมแล้ว คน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 
เพื่อนๆได้เวลากรอกใส่ขวดแล้ว เราต้องนำขวดไปตากแดดเพื่อให้จุลินทรีย์มันทำงาน 7-15 วัน
ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย
นี่พวกเราผลงานปุ๋ยชีวภาพของพวกเรา เราจะช่วยดินของเราได้แล้ว ใช่เราจะช่วยดินของเราได้แล้ว เย้ แต่เอ๊ะเพื่อนๆจุลินทรีย์ของเรายังไม่ทำงานสีมันยังไม่เปลี่ยนแปลง เราต้องนำไปตากแดด 7-15 วัน ให้มันเป็นสีแดงใช่ไหมไปงั้นเราเอาไปตากแดดกัน เพื่อนๆตากแดดครบ7 วันแล้วจุลินทรีย์ทำงานแล้ว ใช่ มันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วเรานำไปช่วยดินกับต้นไม้กันเถอะ ไป ไปเลย
ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล
เฮ้ยเพื่อนๆแล้วเรื่องน้ำหมักอะ แล้ววันที่1อะน้ำหมักอะมันเป็นสีขุ่นๆใช่ไหมใช่ แล้วแต่เราต้องเอาไปตากแดด 7-15 วันก่อนถึงสีมันจะแดงแล้วมันก็จะเอาไปรดน้ำต้นไม้แล้วต้นไม้ก็จะโตมีสารอาหารเยอะ
ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล
ไปเราไปให้อาหารต้นไม้กัน มาพวกเราต้นไม้ของพวกเราจะได้กินปุ๋ยชีวภาพที่พวกเราทำด้วยกันแล้ว เย้ ต้นไม้ของเราต้องเติบโตแน่นอนเลย ปุ๋ยชีวภาพทำให้ต้นข้าวของเราออกรวงสวยงามค่ะ